ครูแอนขา Work Life Balance หนูลองทำแล้ว แต่ไม่เห็นสุขนานเลยค่ะครู
งั้นครูถามเราก่อน work life balance ในความหมายของเราคืออะไรคะ
หนูมองว่ามันคือการจัดสมดุลระหว่างงานกับแบบการใช้ชีวิตนะคะครู
งั้นเรามาทำความเข้าใจเรื่อง balance ของชีวิตด้วยวงล้อแห่งชีวิตทั้ง 8 ด้านก่อนนะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วชีวิตคนเรามันไม่ได้มีแค่ด้านการทำงานกับด้านพักผ่อนไงคะ มันประกอบไปด้วย 8 ด้านด้วยกัน เราเรียกกันว่าวงล้อของชีวิตนะคะ 8 ด้านมีอะไรบ้าง มีด้านการงานอาชีพ ด้านการเงิน ด้านครอบครัว สุขภาพ เพื่อนฝูง ความรักความสัมพันธ์ ด้านการเรียนรู้พัฒนาตนเอง ด้านการพักผ่อนค่ะ หรือว่าสันทนาการแล้วก็รวมถึงด้านสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้าน แล้วก็เรื่องของที่ทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้เรายังรู้สึกว่าเฮ้ย work life balance แล้วมันยังไม่มีความสุข แสดงว่าต้องมีสักด้านหนึ่งที่มันคะแนนพร่องลงไปอะค่ะ นี่แหละค่ะที่กำลังจะบอกว่าคำว่า work life balance คำจำกัดความของมันน่ะรอบด้านกว่านั้นทำความเข้าใจมันก่อน แล้วก็ลองกลับไปให้คะแนนระดับความสุขของตัวเอง แล้วเราจะรู้ค่ะว่าจะต้องแก้ตรงไหนถึงจะทำให้ชีวิต work life balance จริงๆ มาร่วมสร้างพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงกับครูแอน ImagePower กันนะคะ